สวัสดีค่ะขอต้อนรับกระสูนรายการเดดินสไตล์นะคะวันนี้วันที่26เดือนธันวาคมนะคะถ่ายทอดสดจากสหรัฐอเมริกาค่ะแม่าวด,ดีดํเนินรายการนะคะขอเจ้ายอชองนะคะยอชองไปว่าสวัสดีขอเจ้าไปว่าขอบคุณขอส่งความสุขไปหาพี่น้องชาวมงนะคะทั่วสหรัฐอเมริกาและก็ทั่วประเทศไทยด้วยนะคะ กติแล้วปีนี้วันนี้จะต้องอยู่ที่เฟสโนนะคะด้วยความรักนะคะขอบคุณสปอนเซอร์นะคะพี่น้องชาวมองอยู่ที่เมนสต้านะคะโอ้เจ้าจริงๆนะคะโอ้เจ้าแปลว่าขอบคุณนะคะย่อชองนะคะย่อชองแปลว่าอะไรอะย่อชองสวัสดีโอ้เจ้าแปลว่าขอบคุณช่องก้าแปลว่าสวยนะคะสบายดีเอ้ยบุญจันทร์เนาะสบายดีเด้อ คิดสมากับพาไปแล้วเนาะนี่ละเมื่อนี้สามแรมก็มาจะรายการเนาะมาโอลงหลายคนก็บอกว่าคิดฮอคิดถึงแล้วก็ผมมีอย่างตอบแทนเนาะเมื่อนี่เป็นการคลิปนี้เป็นการขอบใจสปอนเซอร์ที่เพิ่นส่งหมวกนะทุกปีเพิ่นจะให้นไว้และปีนี้ก็จะเป็นหมวกอีกแบบหนึ่งอันนี้เป็นหมวกของพี่น้องชาวมงที่เป็นเป็นสปอนเซอร์เนาะที่เพิ่นอยู่ที่มิอสิต้าทุกปีเพิ่นก็จะมาที่เฟสโน สมมติว่าปีนี้เพิ่อนให้หมาขึ้นเวทีที่มง New year, นะิวเยียเนาะแล้วก็เพิ่อนก็นจะมอบหมวกไปเนี่ยไว้สำหรับ for you แมม for New Year 2020 o ั s a n d นนี้ว่่ได้ไปเลยเพราะว่าโควิดมาเนาะก็เลยว่าออาใส่ให้เพิ่อนเบิ่งเพิ่อนเป็นสปอนเซอร์นะเนี่ยก็ thank you Krishna I know you lost your husband I know you sad you a very sad time but you have to be strong okay you have fun with your friend with your daughter you so lucky you have beautiful daughter okay สวยงามมากขอบคุณค่ะโอ้เจ้านะคะสวัสดีค่ะพี่สุปียเป็นไงเอ้ยได้พญานาคไปละวปูฝันดีบอนี่ละ่ะก็มาทักทายกันช่วงนี้โควิดแม่มไม่ได้เปนสาก็อยู่นี่แหละสบายดีพี่หนูปินเดอร์กดไลค์กดแชร์เนาะก็วันนี้น้อแม่มก็จะมาสาธิตวิธีเขียนคิวนะพี่น้องเนาะ มื่อวาเอาใจสปอนเซอร์กันท่านใดที่เิ่นคอมาขอบใจแม่แก้วนะเป็นมาเยี่ยมสถานีเิ่นา่าอีแม่อยากได้ดิสอเขียนคิ้วนะลูกมีหยังละแม่ดิสอเขียนคิ้วแต้มคิ้วกันน้ามื้อนี้ขอบคุณคุณแม่คุณหมอนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณขาะพี่ยุพี่หงฟ้านะคะบอกว่าน้องแหมมทำคิ้วมันใหญ่หน่อยสิเนี่ยแหมมชอบนะการติชมเนี่ยเป็นการให้เราได้ปรับปรุงแล้วก็แก้ไขสิ่งที่เราไม่รู้หรอกบางทีเราไม่รู้อะ เราเขียนทุกวันของเราแบบนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมเป็นกระจกให้เรานะคะเอาละมามาเมื่อพี่เขาให้คําแนะนํานะคะวันนี้หม่อมใช้คิ้วรู้สึกจะโตหน่อยนึงนะเราจะมาคุยเฟื่องเรื่องผู้หญิงรายการดูดีมิสตล์จะมอบความสวยให้กับคุณผู้ชมแก้เครียดนะคะหลายท่านอันเสื้อส,สวยๆเป็นไม่ขอบใจนอ้นองน้องนกจากอาริโซนานะเพิ่นให้มาเนาะแล้วก็ใส่แอลนี่แม่แม่นี่ เนี่ยเพิ่นแมมก็จะมาเออ่มาบอกนะว่าสปอนเซอร์เพิ่นให้มาอ่ะเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะมาก็เข็มขัดภาษาลาพันเออเสียวเนาะสปอนเซอร์ก็ให้ให้มาใส่ให้มาโชว์นะพอจะออมาคุยกันนํามาดูนะว่าคิ้วเนี่ยการแต่งหน้าเนี่ยมันมันก็ทําให้เราเออ่เค้าเรียกว่าอะไรวันนี้แม่มแต่งหน้าสมูทอายนะคะก็คือตรงนี้จะเป็นขาว,ขาว คือเราแต่งอะไรให้หมดแล้วเราก็มาแตะตรงเนี้ยหัวตาตรงเนี้ยนะมันก็จะเป็นมิติอีกหนึ่งผู้หญิง2020-2021อย่าหยุดสวยต้องช่องกล้ามันบอพี่หนูพินเนี่ยมันจะใช้มันใช้ยิงสอสีน้ำตาลอ่อนนะคะยิงสอของเราดารานี้จะเป็นสามเหลี่ยมนะคะต่อหางคิ้วให้มันคมๆนะคะ แล้วตรงนี้นิดหนึ่งท้องคิวนแล้วมันใช้ไฮไลท์สีคิมครีมนะคะคือผิวหน้าเราเนี่ยเราต้องดึงให้ตึงเพราะว่าอายุเราห้าเล็กห้าแล้วเราต้องตึงหรือใครไม่ต้องเล็กห้าหรอกถ้าคนคนอวกหน่อยเนื้อจะเยอะ เนื้อจะเยอะแล้วก็ดึงให้มันตึงเหมือนเราวาดรูปกระดาษถ้าเราวาดถ้าเราดึงดึงกระดาษไม่ตึงเนี่ยมันก็จะมันก็จะไม่เรียบผิวหน้าคนเราก็เหมือนกันอันนี้ไม่เกี่ยวว่าใครจะอายุน้อยอายุมากไม่เกี่ยวนะคะเกี่ยวกับผิวหน้าเราและยิ่งคนที่อวบเนี่ยหน้าเนื้อเขาเยอะเราก็ต้องดึงให้มันตึงนะคะโดยที่ตึงงแบบนี้นะคะแล้วใช้เนี่ยตรงฐานแก้มเพื่อไม่ให้เมือเราสั่นนะคะและดึงสองของเราสามเหลี่ยม หาเหลี่ยมที่แหลมๆนะคะเนี่ยแต่งให้มันคมนะคะบอกได้เลยว,ว่าคนเราคิ้วเนี่ยไม่เท่ากันหรอกนะคะข้างหนึ่งอาจจะเฉยข้างนึงอาจจะไ,ไม่เหมือนกันนะคะอย่างสมมุติว่า ถ้าข้างนี้มันเชิดไปนะง่ายนิดเดียวนะคะเราใช้เนื้วมือเรานี่แหละจิกลงมานะคะหรือใช้กระดาษชิ่ชู่พับเป็นเหลี่ยมๆนะคะางานบออันหมวกคนห่มานี่กับมาใส่นะพีปน้องเนาะ แล้วแป้งนะคะหม่ำใช้แป้งแป้งเบอร์สามนะวันนี้แต่งหน้าหลายคนก็ถามมาว่าทําไมหน้าเนียจนจังอันนี้บอกตรงเลยนะหม่ำใช้เบอร์สามแปะอย่างเดียวไม่มีการลองคืนนะคะสวัสดีค่ะพี่น้อยวันนี้มาให้ความงามกับแม่บ้านจะปีใหม่แล้วเราต้องอย่าหยุดสวยโควิดจะมาแล้วก็มารีแลกทุกครั้งที่มีการซีเรียสหม่ำจะให้ความรู้เพื่อจะให้เราลืมลืมความทุกข์ที่ว่าเราไม่ได้ไปไหนนะคะตัวเราเองเราก็จะได้ลืมความทุกข์ว่าปกติเราได้ไปนู่นไปนี่แล้วท่านก็ บอกว่าทำไงได้ล่ะมันขังตัวเองอยู่ที่บ้านไม่ได้ทําอะไรมันก็น่าเสียดายนะเสียดายเวลานะคะต้องขออภัยช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนก็อยู่บ้านให้ความรู้จัดรายการเมื่อวานนี้ก็ให้ความสุขนะคะสวัสดีค่ะน้องแพทย์คำดีนะคะเมดิเตสมาทุกคนนะคะเนี่ยเราก็ใช้วิชาความรู้ที่แบมมมีนะคะเห็นไหมเพื่อนๆนนักเรียนนะคะที่เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์แหม่มนะคะ พราะว่าหลายคนก็รออยากจะให้จันแหม่มมาช่วยสาธิตการแต่งหน้าทาแป้งเนี่ยเวลาจาันทาแป้งแปงดารานนองในหนารู้ดีว่าเวลาทาแป้งพี่แหม่มแป้งดาราต้องทอํายังไงนะคะแตะก่อนแตะแตะที่ละครึ่งหน้าแต่ละครึ่งหน้าแต่ละครึ่งหน้าแล,แล้วก็ย้ายมาฝั่งนี้แล้วก็พอกะว่าแป้งมันติดแล้วเราค่อยรูปลงนะคะพี่น้อยอลิเซนาคงรู้ดีนะคะว่าแป้งดาราเนี่ยมีศักยภาพเป็นแบบไหนนะคะ ไปถูกแดดเถอะยิ่งน้อยหนาเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าแป้งดาราของพี่เนี่ยเวลาเหงือออกใช่ไหมพอเราเวลาไปข้างนอกเหงือออกบอกว่าน้องแหม,ม่มพี่แหมมแป้งพี่แหมมใช้ดีมากหนูซื้ออีกอ่วส่วนใหญ่จะพบปัญหาก็คือหายนะคะเพราะว่าใช้ดีขอไม่ให้ขโมยเลยขโมยในที่นี้ไม่ใช่ขโมยแบบที่ไม่นิสัยไม่ดีนะคือแบบฮักแพงกันนะคะก็เลยขอซะเลยเนี่ยเนี่ยก็ให้ไปนะคะ ใชดีมากนะคะก็เป็นราคาโควิดนะช่วงโปรโมชั่นสีตลับนะคะใช้ไปเลยหนึ่งทีนะคะสีตลับเนี่ยเบอร์สามนี่สามารถใช้ได้ทั้งหมด20ผิวนะคะผิวพี่น้อยก็แบบนี้ผิวพี่น้อยจะขาวก่อน,อนหนูหนูก็เป็นเบอร์นี้ขนาดน้องน้องแพทคําดีนะคะอยู่เซนิโก้นะพี่น้อยเขาผิวขาวกว่าหนูนะผิวน้องเขาสีชมพูเขาใช้เบอร์เบอร์สองหรือ, 3, นะอเบอร์สามนะน้องแพทเบอร์สามเนาะหน้ายังใสอ่ะ ปกติพื้นหน้าของคุณสวยอยู่แล้วแต่ถ้าเราเลือกใช้ผลิดพัณฑ์ที่ดีๆเนี่ยมันจะส่งเสริมข้อสําคัญเวลาออกกล้องหรือถ่ายรูปนะคะเพราะแป้งดารานี้เราได้ผสมบางอย่างก็คือสมุนไพรนะคะจะไม่มีน้ําหอมแล้วจะมีหน้าจะปิ๊งปังนะคะจะสวยหละคนถามว่าทําไมพี่แหม่มหน้าใสาจังนางเอกคนนี้ล่ะช่วยนะคะเนี่ยพี่น้องทางฟรอยด้าทางฟอร์ดไมเออร์นะคะบอกว่าน้องแหมมนะคะขออนุญาตเอ,อ่ยชื่อแล้วก็แอตแลนต้าน้อง น้องอ๋อยนะคะบอกว่าซื้อเป็นโหลเลยเพราะว่าทำร้านอาหารเวลาผัดกับข้าวเนี่ยผัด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 เอือไม่ออกเลยอะใช้ซับใช้ดีมากเหมือนต้องขอบคุณแล้วก็ขอบคุณที่แชร์นะคะ<ม>เนี่ยขอบคุณที่แช์สวัสด,ดีค่ะคุณเจมมี่นะคะสวัสด,ดีค่ะคุณดีดีเวลคัมทูยมชว์นะคะสวัสด,ดีค่ะคุณพี่คุณเพลส,สเปียนะคะ อย่างเอื้อยบุญจันทร์เนี่ยก็เคยเจอน้องแหม่มอยู่วัดพุทธเนาะน้องแหมมได้ยินข่าวว่าแป้งดาล่าเนี่ยใส่ดีหลายว่าท่นแท้ตัวแล้วก็ท่านไหที่ว่าอยู่เมืองที่ฮ่อนๆได้พี่น้องเด้อแหมมขอเวลาหนึ่งอาทิตย์หน้าคุณจะปิ้งจะใส่เลยแล้วก็สมมติว่าพี่น้องทํางานกะสองกะสามบ่มีเวลาล้างหน้าบ่ต้องล้างพี่น้องนอนไปเลยอันนี้ท้าทายไม่มีการคันไม่มีการเอื้อเพราะว่าอาชีพของแหม่มเนี่ยแหมมเดินทางไปตลอดนะคะ ลองใช้ดูแล้วก็ที่เหลือแล้วลากลงคอนะมันจะช่วยซัอพอตถามคนใกล้เคียงนะคะยอมรับหรือว,ว่าสินค้าเราราคาค่อนข้างจะสูงเพราะว่ามันมีอะไรรู้ไหมห้าอย่างหนึ่งป้องกันกันน้ําสมมุติคุณไปทะเลหรือไปที่บ้านเปิดอย่างนี้แล้วเอาฟองน้ําออกจุ่มไปเลยจุ่มที่น้ำนะจุ่มไปเลยวันนี้เจ้าสาวอุบลน,น้องแก้วตาฟ้าตการมีโปรโมชั่นปีใหม่มีค่ะพี่<ม>สีต150ลับร้อยห้าสิบเหรียญฟรีชิปปิง้ง ฟรีชิปปิ้งนะคะอันนี้สงวนลิขสิทธิ์เฉพาะคนต่างประเทศนะคะอยู่ยุโรปก็สั่งได้นะคะอยู่ยุโรปสั่งมาได้เพราะตอนนี้จะกระจายไปแล้วนะคะ<ม>แล้วก็ดินสอมันมีสีน้ำตาแล้วก็สีดํานะคะเนี่ยเ<ม>ขียนคือย,ยังไงละ่ะมันกันน้ำไงทุกอย่างเนี่ยเพราะว่าเราไม่ต้องเป็นล้ำลี่ลำไรทาครั้งเดียวอยู่ได้ตลอดวันเลยอันนี้ดีมากมสวยเสมอค่ะพี่แมมจ้า ผู้หญิงจะหยุดสวยจะน้องบางครั้งก็มาร้องเพลงให้ฟังคือยังไงล่ะผู้หญิงเนาะเราก็ชอบสวยกวา่าชอบงามหลายคนก็บอกว่าพี่แมมเอาสินค้ามาให้ดูหน่อยบางท่านเมื่อวานนี้ก็คงจะได้รับฟังเพลงไปแบบมุวนๆกันแล้วนอ้อใครที่สนใจอยากจะปรึกษาโทรเข้ามานะคะฝากข้อความไว้แล้วแมมจะเป็นคนโทรกลับสวัสดีค่ะ พี่ก้อยาฟาริคิดนะคะอยู่ที่ลัฐซิกัสนะคะถ้าใครที่จะไปวัดป่าพทุทธนันทารามนะคะสามารถส่งข้อความมาไปรับกับพี่ก้อยได้เลยนะคะก็ฝากตังค์ไว้กับพี่ก้อยได้เลยน้องปูบอกว่าพี่แหม่มหนูสั่งเสื้อพี่แหม่มหนูอยากลองสักตลับนึงเนีได้ค่ะพิเศษนะคะตลับนั้นก็สีเหรียญน,นะคะแล้วก็ใครที่อยากจะลองนะคะอยู่ที่เมืองไทยมีโปรโมชั่นค่ะมีค่ะสบายดีเออเพลงสบายดีเออเพลงนะก็เป็นญาติของเออวิกกียู อากัรซอนะเป็นกระซื้อเป็นโลเนาะเออเพลงเอ้ยวันดีค่ะคุณจินดาวัดดีค่ะวัดดีค่ะสบายดีสบายดีทุกคนเนาะอ่ะส่งทายปีเกา่าตอนรับปีใหม่สามแหม่มจะมาเบาจ่าแบบนี้ให้กำลังใจเนะาะบอกซื้อบอหาบอกขายบอกว่าขอเพียงแต่ส่งกระซิบมายกนิ้วมาว่าเบองรายการสามแหม่มอยู่เด้อเอาเมนีสามแหม่มเป็นสาวมงเนาะเนื่องจากว่าให้เกียรติพี่น้องมงเนาะเพื่อนก็อุดหนุนแล้วก็ติดตามมัมาตลอดทุกปีป่านี้ ณเวลานี้แม่มควรจะอยู่เฟ,ฟิตโน่ล,ละเจนนี่ก็สบายดีอ้ายใหญ่เนาะพี่น้องเปินจากร้านอาหารไทยภูเก็ตแล้วก็สบายดีน้องสาวลานเนาะน้องน้อยแล้วก็หนครอบครัวของเพิลเนาะจนนี่ก็สบายดีธรรมดาปีนี้ต้องไปพ่อกันละเนื่องจาก COVID, โควิดบ่มีให้เราได้เจอกันก็เลยขอจอนิดน้อยนี่แหละเป็นเป็นกระบอกเสียงเนาะแล้วก็ขอบใจพี่น้องมองเนาะยูมิสตาที่เปินให้ไว้เป็นซิเวเนีย น้องแมมเอ้ย I give you for n e x t y e a r you can wear show all my Facebook สวัสดีค่ะพี่สุวรรณจากลาสเวกัสนะคะอ้าว mm hmm. ah, เออเพลง mm hmm. ยังคิดหอดอีด้ว่าแปงเอ้ยสั่งไปมันเบิดละบอวัอสนสสนนี้เอ้ยอันแนวล่างหน้าเจ้านะ่ะใส่ดีหลายด้วยม,มูแมมเพิ่นซื้อไปใส่เพิ่นว่ามันแพงแต่มันดีที่ว่าล่างหน้าฮะนะโอ้สุดยอดเลย ในเอเื้อเพลงทางพุ่นปีใหม่ไปเที่ยวใส่เอื้อบัดนี้ไปใส่กับพ่อกันย่นะ่จอนี่ยแหลนะเนาะเอื้อเพลงเพิ่นก็เป็นพี่น้องของเอื้อวิกกี้เนาะเพิ่นก็เป็นพี่น้องแฟมิลี่ไทเต้ไทเต้เพิ่นบาพี่น้องหลายเนาะแต่พี่น้องมองแม่มนมาซีห้าสิบช็อตเลยนะคะแม่ดีใจที่เป็นตัวแทนของพี่น้องชาวมงที่มาแต่งกายยูนิฟอร์ม อันไหนที่แม่มมีเท่าที่แม่มมีแม่มก็ใส่เสื้อตัวนี้ไม่ใช่เจ้าของนะมีคนมอบให้น้องนกนะครับกรรมการวัดอยู่ทางอริโซนาขอบใจน้องนกเนาะน้องนกจันทวงศ์เป็นพิธีกรช่องหนึ่งที่เพิ่นบอกว่าเออแม่มให้ให้พี่แม่มเยอสบายน้องเฮืองจากฟลอยด้าเนาะแฮปปี้นิวเยียร์ไปก่อนเลยเด้อเพราะว่าแฟนคลับหลายเมริคัลสมัตย้อนหลังเดินน้องลาเด้อแป้งดารามีโปรโมชั่นเดินน้องลาเมื่อวานนี่นะมีโปรโมชั่นมีโปรโมชั่นเนาะ แล้วก็ถ้าผู้ใดเนาะสั่งเสียงสินค้าครบกติกาหมายถึงว่า3มออเดอร์นะคะหรือเอาสั่งแป้ง2ออเดอร์เนี่ยเฮาสิมีหน้าทองแม่บไม่ยัง่งอยากให้พี่น้องงามเนาะจะแจกมาหน้ากากทองนะคะปกติ35เหรียญให้ฟรีเลยคะ่ะอันนี้สปอนเซอร์คนมงไม่ใช่คนมองโกเลียเนาะคน เกาหลีนะคะล้างหน้าให้สะอาดนะคะแล้วก็มาร์กไปเลยใครที่เป็นสิวนะบอกเลยเลยว่าหยุดนะหยุดทันทีเนี่ยนะให้ให้ไปเลยมีแค่สี่ชุดแค่นั้นหมดแล้วหมดเลยได้พี่นอ้องเด้อพี่ก็ศรัทธาคงรู้นะว่าใช้ดีแค่ไหนนะคะเนี่ยซื้อก็ไม่ขายอันนี้เขาให้มาแจกนะคะปีใหม่ใครที่สั่งแป้งสองออเดอร์นี้จะได้เลยนะคะอย่างนี้เราก็ถามข้างบา้านตัวอ๋บอบ่ส่งไปเลย เอาเอาสองออเดอร์แปดตลับนี้ได้แล้วได้หนีหนึ่งอันมาร์กหน้าประมาณหนึ่งประมาณสิบหนาปุ่ะน,น้องสาวล่างหน้าให้เกลี้ยงแล้วก็ทาเวลาทาทาลงโดยอยา่าทาขื้นเด้อทาลงแล้วกระเบิงรายการแหม่มทีดีบุดีมีสไตล์เบิงจบรายการก็ยังน้อยเพิ่งะมงเนาะแล้วก็ดึงออกคือมันจะเอาเซลล์ที่ตายแล้วออกแล้วเวลาคุณทาแป้งหน้าคุณจะไสเลยเนาะเนี่ยอันนี้เป็นโก มานากากโก้นะคะใครที่หน้าแห้งหน้าลอกเนี่ยตรงนี้เลยนะคะ mm. เอยเพ่งเออเพ่งก็สีไดายี่ดอกเอาไปสักสามโหลเนี่ยแหมมีแค่นี้นะถ้าหมดจากนี้ปั๊บก็จะเป็นโปรโมชั่นอื่นนะคะ mm. แล้วก็รู้สึกว่าแม่มมีแสล้มใครที่หน้าแห้งนะ <c oughs> บอกมา, <c oughs> มาเดี๋ยวให้ตัวนี้45เหรียญแต่ไม่ขายนะจะมอบให้ปีใหม่นะคะ ปีใหม่สามแม่ผมไมยัง่งเสียความงามแบ่งความงามผู้หญิงอย่าหยุดสวยเขาต้องเบิง่ง่าเขาเจ้าใส่อย่างใช้ดีแล้วบอกต่อมันเบอร์เพลงเนาะเบอร์เ,เพลงเอ้ทรงอ่ะแนวคีมล้างหน้าจะมาเด้อเอ้เด้ดดนอน้องก็อยากได้อีกเด้ไปลองใส่ของพี่พิกี้ทีส่สิเลยมันคลีมคักเลยนะเอ้ได้เรื่องคักคักคักมันมีแค่ตลับเดียวใครอยากได้เนะาะค่ะ คุณแม่คุณหมอแจกมาจากไ้ใช่ไหมเดี๋ยวหนูเก็บไว้ให้คุณพี่ขานี่นะคะปีใหม่อะไปละหนึ่งอันนะคะเห็นไหมก็สั่งมานะคะแล้วก็เมื่อวานนี้สองแหม่มแจกหมดแล้วสิยังเหลือค่ะเหลือๆไปให้อันน่องเฟืองจากเอ่อฟฟยด้าเนาะขันเอากระซ่งหัวใจไม่เอ้ยน่าละเอ้ยสั่งไว้จริงๆเราเขาสั่งไว้เอาไวเป็นฟฟกิฟเนาะ มันมีช่วงหนึ่งที่แม่มมาเรปรมาประ,ประ,าระชาสัมพันธ์มันเบิดพี่น้องตอนนี้ของมาถึงแล้วของมาถึงแล้วนะแป้งมาถึงแล้วพร้อมส่งค่ะเดี๋ยววันพรุ่งนี้โน่ยี่แปดเนาะวันจันทร์ของที่พี่น้องสั่งจะส่งออกบดเลยนะคะเสื้อผ้านะคะโดยเฉพาะคุณพี่พัชรานะคะคุณพี่พัชรานี้ซื้อถึงครบสามร้อยไหมถ้าสามร้อยพี่ได้นะคุณพี่อ่ะไปแล้วเหลือแค่ตลับเดียวนะคะส่งข้อความมาเหลือแค่หลอดเดียวนะคะ เอ้ยเอ้ยเพ่งข้างเนาะดีไหม่ไปเที่ยวาสแล้วเลย้ยอย่าลืมนะพี่น้องรักษาสุขภาพมู่วันกรแม่นดีใจที่ว่าพระครูบาจา์ที่ประยูทางอุบลเนาะปนบอกว่าโยมแม่เบยยบอกบุญพี่น้องไทยลาวฮอนเนสซันอย่างน้องบาน,นี้เปนว่ากิิเน้อโยมเอาหัวซเ,เอ่อหอมแดงกระเทียมแล้วก็ขิงทุบๆแล้วต้มต้มนะเอ้ยเอ้ยเพลงต้มแล้วก็มาดื่ม ตอนนี้สามแหม่มก็ดื่มเน้อพราะวาเมื่อวันก่อนน้ำมูกไหลพอดื่มละหายลองเพลงในตัง้าเพลงโ no problem โอขอบใจนะมาสก,การพระ่ะาระครูผอาจารย์ที่วามาบอกเนาะเนี่ยดื่มไปเลยนะคะเวลาดื่มมันสิมันสินสเผ็ดเตรงคอเนี่ยพี่น้องเนื่องจากลองคิดดูว่าขิงก็เผ็ดอยู่แล้วแล้วมาบวกกับหอม เวลาเราหั่นมันยังแสบตาแล้วมากินกับกระเทียมเผ็ดสามเผ็ดรวมกันเป็นยาพี่น้องอีกแซกลี่เหมือนเราจะหับจะทําผัดอะไรนะผัดหอมนะ่ะเห็ดเห็ดใช่ไหมต้องสามอย่างกินคัมปานี่สามอย่างเหนะ็ดน่ะไม่ได้เป็นยาทวดพี่น้องคุณแม่คุณหมอคะคุณแม่คุณหมอบอกหนูว่าตัวนี้ใช่ไหมที่เป็นน้ําผึ้งที่กาไรตัวนี้ใช่ไหมคะถ้าใช่ ส่งหัวใจมาเดี๋ยวหนูแมมจะเก็บไว้ให้กำไรบางทีแมมมันก็เทคแคร์เทคแคร์คุณผู้ชมทางบ้านไม่หมดก็อย่าว่ากันนะค่อยๆคิดถึงทุกคนนั่นแหละบ่าวาพี่น้องไทยพี่น้องเราแต่วันนี้ขอขอาใจพี่น้องมงเพราะว่ากินฮอดเพ่นปกติแล้วเดือนนี้จะต้องไปสเปนไทม์ในมงนิวเอียเนาะจะได้ก็ฝากความหาน้องบีที่ทำประกันเนาะแล้วก็น้องคิสตาน้องพี่สิคิสติน่าเนาะ thank you แล้วก็พี่น้องชาวมงไม่ว่ามันจะมีคอนเสิร์ตที่ไหนนะคะพี่น้องมามาแล้วยังให้มารางวัลมันแล้วก็ทุกปีเหมือนไปร้องเพลงพี่น้องมงก็จะรอบ,รอบมาให้นะคะเดี๋ยววันนี้ไหนๆแต่งชุดมงนะเดี๋ยวรอบสองจะมีมงอีกสีหนึ่งหมวกนะคะอันนี้ใช่ไหมคะพี่ยุใช่ไหมที่พี่หมายตาไว้ เข็มขัดมีเส้นเดียวนะใครที่สนใจแช็หน้าจอไ้นะคะ mm hmm. ก็ไปดูรีลันนะคะ mm hmm. มันก็จะเป็นนี้ mm hmm. ตอนที่หมันใส่กางเกงตัวนี้สองหอนใจว่าเอ๊ะใขรเนองจะเป็นเจ้าของต้องมีการขอมาแน่ๆเลยเ mm hmm. <laughs> นี่ยกางเกงมัดหนีนะคะ mm hmm. แล้วเสื้อด,ด้านหลังนะคะก็จะเป็นขออนุญาตใส่ก่อนนะคะพี่ใส่ให้พี่ดู mm hmm. เป็นชุดเจ้าเหนือนะเจ้า สีเทาสีน้ำตาลโอเคพี่ยูบอกว่าใช่อ่ะงง้นหนูถอดเก็บไว้เลยนะคะพี่มันจะใหญ่นิดนึงโอเคไหมหรือให้หนูว่าออกเม็ดนึงพี่ใช่ละสีเขียวนั้นเอ,อกไปแล้วนี่สีนี้พี่ยังไม่เห็นนี่สีฟ้านะคะพลอยนะคะพลอยพอย,พอยเขาว่าหินเนี่ย มันจะโปรแทกให้เราเนี่ยสุขภาพแข็งแรงนะคะเคยเห็นคนจีนไหมใส่กำไลยหยกเวลาเขาลมา้มอ่ะเขาไม่เป็นไรเพราะว่าหยกตัวนั้นมาซัพพอร์ตอันนี้เหีนเหมือนกันอันนี้ความเชื่อของคนเราไม่เหมือนกันนะคะใครที่เชื่อก็เราพิจารณาเขานะคะอันนี้ของมาจากฮ่องกงนะคะสิ่งนำโชคอันพี่ไปวานเนยเจดีเดบอพี่หายมูพี่ซื้อให้แล้วพี่ก็แจ็คพอร์ตเลยไปเลย เห็นบ่เห็นบ่เน่มนว่าอาจารย์คำบ่เมนบ่อาจารย์นมามสกานท่านอาจารย์เด้อสงทายปีเก่าตอนละปีใหม่สามแม่มแจสมินบอกว่าเข็มขัดสวยแจสมินหรือว่าหม่อมคะจะจะสงสัยแล้วพูดความจริงสิคะแจสมินหรือว่าหม่อมคะ สั่งไม่ได้นะคะอันนีส้สปอนเซอร์นะคะบอกว่าพี่แมมใส่ให้หน่อยโฆษณาให้หน่อยนะคะแล้วก็สร้อยนะคะเป็นสร้อยของพี่น้องมงนะคะก็จะมีจําหน่ายนะคะก็ค่อยติดตามไปน้ำต้องขอบคุณจริงสปอนเซอร์น่ารักมากนะคะแล้วก็จะขาดไม่ได้เลยตัวนี้ เซอร์ใหญ่นะคะก็คือไส้มุกนะคะไม่ใช่ไส้มุกสิเป็นต่างหูต่างหูพอยนะคะสีแดงนะคะใครที่ร่วมสนุกกับแหมมทีวีนะคะให้เฉพาะให้เฉพาะแฟนคลับนะคะสมอลลลกกัสิบนะคะให้เฉพาะแฟนคลับนะคะบัตรละสิบเหรียญน,นะคะได้เลยนะคะ สังหูจี้แล้วก็แหวนแล้วก็ถ้าเกิดคุณชอบสร้อยโจก๊ก็อาไปหรือชอบเป็นเส้นให้เลือกเอานะคะบัตรละสิเหรียญสวัสดีค่ะท่านด็อเตอร์แพมสวัสดีค่ะแฮปปี้นิวเยียลล่วงหน้าไว้ก่อนนะคะวันนี้สามแหมมาเจ้วเจลนะคะมาประชาสัมพันธ์นะคะสนับสนุนกันนะคะเพราะว่าไรายได้จะไปทําบุญที่วัดพระธาตุดอยสุเทพนะคะท่านจะล้อมพระจะล้อมพระ อยู่ในศาลาอยู่ในศิมอยู่ในโบกนะคะเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะคะสร้อยคอสร้อยคอสวยชอบอันนี้เป็นรุ่นธรรมดาค่ะพี่ไม่ใช่สีแบบขาวจัวนะคะเป็นสีแบบขาวเงินนะคะตัวนี้ใสเ่เล่นๆแต่ให้สวยจริงพี่พี่กอศรัทธาบอกว่ารู้ทันไปหมดรู้สิคะหมอ่อม บัตรละสิบเหรียญน,นะคะเดี๋ยวหม่จะอ่านให้ฟังว่าใครที่ร่วมสนุกนะคะที่อยู่เมืองไทยก็สามารถโอนเงินเข้าไปเมืองไทยได้นะคะยังไงหม่ต้องกล่าวขอบพระคุณนะคะท่านประธานมูลนิธิสตาร์ออมออสยามนะคะที่จองกันเทศนะคะเป็นกันที่6ชูชกนะคะใช่ไหมท่านที่พี่วิชัยได้วาดภาพกันเทศนะคะคิดว่าจะเหลือแค่ ใบเดียวนะคะมาร่วมกันศึกษารมาร่วมกันนี่ไงภาพนี้เป็นภาพสุดท้ายนะคะโมทนาสาธุกับท่านเป็นฝีมือของวิชัยศิลป์นะคะท่านได้วาดถวายเราสองพี่น้องนะคะช่วยบุรณะโบสถ์กลางน้ำที่เป็นพญานาคอยู่ที่วัดป่าหนองแซงที่สร้างพระใหญ่นะคะเนี่ยก็มาบอกบุญพี่น้องก็ให้การสนับสนุนแล้วก็ช่วยกันลงขันซื้อ ซื้อสีมาให้ช่างออกแบบมันไม่ใช่ลรดมันเสียดายฝีมือพี่แซมเขาฝีมือดีนะคะก็ไม่ได้ชมกันเองนะแต่ว่าเขาไม่มีโอกาสไงมันก็เลยเราเรามีโอกาสได้ทํานะคะนี่เป็นกันที่การที่ไหรนะคะพี่พิมโชคๆใครที่ไม่ทันก็เอาไว้อ๋อกันที่8กุมารน,นะคะอันนี้เป็นกันที่8กุมารวันดีค่ะสาวฮอลลีวูด How How are y o u ลองทำโนซีไปถ่ายนาหรือเปล่าวันนี้ไปถ่ายนาหรือเปล่าเนี่ยก็ขอบคุณแฟนคลับที่ฝากปักใจนะคะโดยเฉพาะภรยาคุณหมอนะคะนายแพทย์ที่อยู่ต่างรัฐนะคะพี่อ้อยนะคะที่ให้เกียรตินะคะให้เกียรติแล้วก็ติดตามผลงานมาเสมอบอกว่าดูตลอดนะใช่ไหมเนี่ย ก็ได้จองนี้บอกว่าภาพมันสวยดีเป็นครอบครัวไงเนี่ยก็เสียนชื่อคุณพ่อคุณแม่ไปแล้วน่ารักมากเลยนะคะคุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อไซเก่านะคะแซลีคุณแม่จิมแซ่ไหลคุณพ่อแม่คุณหมอขน,ะะนามสกลุลอยู่นี้หมดเลยนะคะมรนาสาธุนะคะเราก็จะฉลักชื่อผู้บริจาค ปักใจซื้อสีนะคะแล้วก็จะให้เกียรติชื่อผู้ที่รงรับไปนะคะส่วนคุณท่านประธานนะคะมุลนิธิสาวอฟสยามนะคะท่านก็รวมกับมิสเตอร์สตีฟนะคะเป็นเจ้าภาพกันที่6นะคะกันกุมานะคะสวยมากให้ใส่เป็นชื่อ,อคุณแม่นะคะก็คือคุณแม่นางสุดานะคะ จุมคำภาจากกุสติปและนางกนกพันธ์จุมคำภานมัทนาสาธุนะคะมาร่วมกันบุญครั้งนี้คือยังไงดีหละ่ะหม่นก็จะมาบอกบุญอย่างนี้แหละใครทำเราก็ยินดีด้วยเราไม่ได้ไปบังคับนะคะอยู่ที่ท่านเกิดศรัทธาแล้วท่านก็ติดต่อเรามาเองบาดีจ้าไม่ได้ไปค่ะคุณน้องคนงามมากเลิศตลอดโอ้ยแตงย่งแต่งเสน่หนองลาเอ้ย อย่าลืมได้สมุนไพรเด้อดื่มได้ดีเด้อดื่มเด้อขิงกระเทียมหวัหอมใหญ่ก็ไดะ้ต้มแล้วก็ดื่มเป็นน้ำนร้อนๆเนี่ยเวลาดื่มก็ไปมันจะร้อนกลิ่นของกระเทียมกับขิงกับหอมเนี่ยมันชนกันเมื่อกินก็นกไป <c oughs> ถ้าใครท้องว่างเนี่ยร้อนนะแต่ดีบอกได้เลย เดี๋ยวมันจะเบรกแล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่นะคะเดี๋ยวช่วงเบรกสองนี้จะร้องเพลงให้ฟังเลยดีไหมคะใครอยากฟังเพลงมั่งใครอยากฟังเพลงมั่งใครอยากฟังเพลงมั่ง เดี๋ยวจะกลับมาตอนสองนะคะแล้วก็จะร้องเพลงให้ฟังดีไหมคะนะคะสักคู่ค่ะเดี๋ยวกลับมานะคะ